King of Red นะจ๊ะ แก่ขึ้นทุกทีละ จ้ะ ถ่ายไว้ดู King of Red ราชากล้วยแดงนะคะ อันนี้ พยายามถนอมนางไว้ ที่จริงเป็นกล้วยที่ชอบมากเลยนะคะ แต่เสียตรงดูต้นเขาเล็ก เรียว กลัวหัก หักไปห้าเครือแล้วนะคะ นี่เครือที่หก เครือสุดท้าย ที่ยังอยู่นะคะ เกิดพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันนะคะ มันเป็นเครือแรกของสวน มันก็จะลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือน ลูกหน่ออย่างเงี้ย ที่เกิดทีหลังอย่างเงี้ย จะสมบูรณ์กว่า สังเกตแต่ละสายพันธุ์นะคะ เครือแรกนี่จะเล็ก ไม่ค่อยตรงปก แต่ถ้ามีลูกเขาเกิดอย่างเงี้ย จะต้นแข็งแรงใหญ่กว่าเสมอไปนะคะ อันนี้ให้ชม King of Red นะคะ เนี่ยค่ะ จะเริ่มแดงๆแล้ว สุกก็จะเป็นสีแดงนะคะ King of Red นี้ว่าจะตัดเอาไว้สัปดาห์หน้าค่อยตัดดีกว่า ให้เขาอยู่ได้อีกสักนิดนึง แต่ตัดตอนนี้เสียดายเผื่อโตกว่านี้ นี่นะคะ ไม่ใช่นิ้วนางรำนะคะ นี่ King of Red จ้า ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมก่อน บ๊ายบาย สวนฉะเชิงเทราค่ะ กล้วย King of Red กล้วยอร่อย สายพันธุ์ต่างประเทศ Goodbye